นางใบเนาะ
โดย
ก็ให้เจ้านะบอกแล้วตรงๆ ว่าถ้าชุมเฮามาก่อนอย่างไปคันสิไปกันเนาะเว้านำเราแบบนี้
โดยโดยโดย
แม่น
มื้ออื่นน่ะ
โดย
เพราะว่าเฮาอยากอยากให้เราฮู้นะเจ้าบอกเราอยู่บ่ว่าเพิ่นสิซื้อดินให้
บอก บอกได้ บอกเมื่อคืนนี่ก็มันมาก็บอก ก็มีแต่บอกว่าตั้งมกตั้งใจเด้อเพิ่นสิซื้อดินซื้อดอนผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกว่าสิซื้อดินซื้อดอนในมึงสิเป็นสิปัวมึงสบายเอ้ยให้มึงเป็นคนหูผู้ดีให้มึงตั้งมกตั้งใจแม่ก็ว่านี่นี่มันก็ซึ้ง
อืม
มันก็บ่ได้ตอบเนี่ยใดแต่มันซึ้ง
เออ
แนวนั่นได้ลูกเอ้ย
เราอาจสิบ่ทันเชื่อ
ก็ฟังอยู่เนาะ
พัง
โอ้
มันเฮาเว้าแล้วมันก็ซึ้งมันก็หัว
<laughs> เออ
เราอาจจะบ่ทันเชื่อว่าจัก
แต่มันก็สิเชื่ออยู่ดอก มันก็ยังมีความหวังอันนำชุมเจ้า
โดย
อืมมีความหวังว่าเพิ่นสิเบิ่งสิแยงมัน <coughs> มันก็เคยเว้าอยู่ มีความหวังไปมันคือทุ่งเป็นคนดีนะเฮาก็มีเฮาก็สิมีผู้เอาเงินมาให้เฮาสิบเศร้าล้านมันว่าทางผู้ใหญ่ใจดีผุนเบิ่งแยงเฮามันก็เคยเว้าแม่บ่ตัวอันนี้
โอ้โดยก็ได้ยินได้ยินเราเว้าอยู่
โดย
บางเทื่อเราก็เว้าอยู่อันนี้
แม่ก็ได้ยิน เพิ่นเว้าอยู่แบบนี้ค่ะ อันมื้อเช้านี่ละกะลุกมาแล้วก็ต้มน้ำร้อนอาบน้ำแต่เช้าแต่เช้า
อ๋อ ต้มเองแล้วนะบ่
ต้มเองก็เขาอาบน้ำเฮาสิอาบน้ำแล้วนุ่งเครื่องเฮาสิไปหาผัวเฮา
แล้วหนาวบ่เราต้มน้ำอาบ
ไปหาบักเทิดว่าอยากอะอยากต้มอยากอาบน้ำร้อนอยากให้ขาวว่ะ
โอ
เพิ่น้เว้าค่ะ
<laughs> เออ
แล้วก็เหตุเพศเหตุไพ่ใส่วอกใส่แว่นแล้วก็ไปแหละ
มื้อเช้านี้ได
มันก็คนจบมันก็จบเจือเนาะ
โอ
มันเหตุเพ้ศมันก็คืออยู่มันก็คนก็บ่ได้ขี้ร้ายเฮ็ดได้เป็นไปแล้วแบบนี้
แม่นๆแต่
ย้อนยังกินน้ำร้อนก้อนเกลือบ่ได้ผู้บางคนก็สิว่าเฮ็ดทางบ่ดี ผู้บางคนก็มาเขาก็สิบ่เว้าลูกเอ้ย
อืม
ความจริงอะมันได้ลูกวิทย์แล้วมันจึงเป็น
แม่น
มันก็เคยแบบนี้
แม่เคยเห็นบ่ที่ผ่านมา
แต่บ่เคยเห็นแต่มันเว้า แต่ได้ยินเขาเว้าว่าได้ลูกหนึ่งทำได้ลูกทำบิดกับวังหันก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เขาก็ปินกระปัวลูกผัวปินปัวแล้วมันก็ดี
อืม
ดีแล้วป้าห้างสร้างนี้กัน แล้วก็มาเอาผัวนี่ได้ลูกได้ลูกก็
เป็นอีกแม่น
เป็นอีก
โอ้แสดงว่าแต่ก่อนนี่เลาก็เป็นเทื่อหนึ่ง
โดย
สาวสาวใบนี่เนาะ
โดยแบบนี้
ก่อนได้ลูกลูกแล้วตอนนี้เด้ซะ
ลูกเราลูกอันนี้แหละจังว่าได้ลูกตอนนี้แหละลูกอยู่ดงพุงนี่ลูกกับเท่าเถิดนี่
โอ้แต่ก่อนเราเคยมีลูกมาก่อนบ่
เคยมีแต่ว่ามันอยู่น้ำลูกน้ำผัวลูกผัวปิ่นปัวซื้อซื้อยากินมันก็ดีลูกเอ้ย
อันลูกแต่ลูกแท้ๆเราแต่กี้หั้นได้ยังยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังจักอยู่บ้านใดมันก็เคยสอนสุพังอยู่
โอ
เคยเป็นเท่าหนึ่งแต่มาได้ลูกเทื่อนี้แล้วมันก็เป็นอีก
้
อืมแต่กี้ก็เคยเป็นบ่
เคยเป็นแต่
แต่เอาผัวแต่กี้ก็เคยเป็นได้ลูกฮะ
แต่ว่ากินหืดกินยาแล้วก็ดีนะ
โอ
เราเป็นเราเป็นบ้าหมู่บ่เนาะหรือว่าจังได
้
บ่แม่นว่าหมูแต่หมูมันสิบ่เป็นแบบนี้ลูกว่าหมูนี่มันสิสักน้ำลายปุ่มปากปุ่มคอมันบ่แม่นบ้าหมู
บ่บ่แม่นบ่แม่น มัน แบบว่าอันนี้นะคนประ
มันมาอยู่นี่
นั่นแหละ
คนภาษา
แบบคนประสาทใด
โดย
ว่าเลาเป็นบ้านี่ก็บ่แม่นได
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นคนบ้าใดเลาหั้นแบบประสาทความจำความหยังเลายังดีแบบเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังเลารู้จักขอโทษ
บ่แม่น มันฮู้จักหมดชื่อไผชื่อผู้นั้นชื่อผู้นี้
แม่นแล้ว
เฮ้ยโอ้ยพาเพิ่นมาเบิ่งดิน
เลายังรู้จักขอโทษขอหยังได้เลาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
หูอะไรโดยโดยโดยเอาว่าสบายโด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 ย
เพิ่นสิชื่อ
มาอยู่ข้างๆเราเนาะ
อยู่ทางข้างเพิ่นนี่แล้วดินนี่เฮาก็ซื้อนี่แหละลูกก็พอเอาอยู่
ชื่อนำเพิ่นบ่ตะกี้กะ
ซื้อน้ำเพิ่นนี่แหละ
โอ้
แถวน่ะก็แม่นหมดแหละซื้อน้ำเพิ่นหมดแหละ
ดินเพิ่นเบิดบ่แถวนี้
ดินเพิ่นหมด
มีดินหลายเนาะ
ป๊าดินหลายอีหลีเนาะ
เพิ่นมีดินลาว
ดินหลายดินเพิ่นหลาย
แต่กี้มันบ่มีเฮือนเด้มีบ่มีเฮือนคนนี่มีแต่เฮือนลาวหลังเดียว
โอ
แล้วเพิ่นอยาก้ได้หมูได้โคแล้วก็เฮ็ดเป็นหลอกเป็นหลอกเป็นหลอกเฮ็ดเงินพรลูกเอ้ย
โอ
ทำบิดเลยแม่มาทำบิดมาก่อนหมู่เลย
้ อา
พระอาจารย์ออด
จานร้านนั่นแล้ว
ผู้ใด
ผู้กระเทยกระเทยมันบ่ได้ลูกได้เมียเขาไปในเมืองเขาไปในเมืองดินเพิ่นอยู่พูน
จานอ๊อด
โดย
เลาเป็นคนแนวใด
เป็นเกย์
เป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นบ่มีเมียนะ
เพิ่นอยู่ไสซะเดี๋ยวนี้
เพิ่นเข้าในเมือง
โอ้เป็นพี่น้องกับสาวสไบบ่
ดินเพิ่นเห็นอยู่พูน บ่แม่นพี่น้องก็หลานนี่แล้วหลานแม่นี่แล้วหลานคิงๆหลานลูกเอื้อยแต่ว่าปีกายปีซืนนี่แหละไปดับจ้างอันเห็ดปลูกหญ้าบ้านแพงได้เงินมาสองหมื่นแล้วก็มาซื้อดินห้าล้าน
อ๋อ โดย อ๋อ
ซื้อดินห้าล้านวันนี้ยังบ่มีเงินปลูกเฮือนปลูกซ่านแต่ไปขอยูทูบเขา
อืม
บ่มีลูกบ่มีเต้าบ่มีพ่อมีแม่พ่อแม่ก็ตายบ่มีเอื้อยมีน้องมีแต่น้าบ่าวน้าสาวกับครอบครัวไผมัน
อืม โอ้
ไผก็เบิ่งไผบ่ได้เงินคำดำแก้ว
ต่าง เบิ่งได้แต่หูดูแต่ตาว่าง่ายๆ
โดยเบิ่งได้แต่ความปากความเว้าเท่าแล้วแต่ความปากความเว้า
บ่จักความช่วยกันเนาะ
แต่ซอกอยู่แต่ซอกอยู่หากินเรื่องเงินเรื่องคำอ่ะมันแนนั่น
ได้ ช่วยได้แต่คำปากคำเว้า
ให้กินกับบางเล็กน้อยมันก็บ่ได้เกื้อกูลพอกระดักกระดอลูกเอ้ย
โดย
คิดว่าไผก็บ่มีไผก็ยังดูดีมีแห้งก็ซอกอยู่หากินไป
จังหวะที่เด้
อ๋อ
ลำบากเนาะ
แม่นๆๆลำบากแต่ละคนก็ได้
โดยโดย ไผก็ลำบากลูกเอ้ยมันบ่มีผัวเอ้ยน้องทั้งแม่นี่ก็ก็ก็บ่มีผู้ ทางผู้มีผู้มีพออยู่พอกินก็บ่ขาดขาดเขินเขิน ไผก็ยังบ่กุ้มไผ
อื
อืม
ม
ทำดูนี่
ไปหายำหายำนากับไปหารับจ้างรับบาย แล้วสิไปใช้อะนะ
มันไปเลี้ยงหมู
อืม
อ้ายเนาะ
บ่อยากเข้ากล้องนะมึง
<laughs>
ว่าที่ซื้อให้ดินให้บ่าวเทิด ซื้อให้นางใบ
ซื้อดินให้บ่เทิดให้นางใบเพิ่นมาเบิง คอยแล้วไปเอาดินอีตุกนี้
โอ้เขาสิเอามาอยู่ใกล้ข่อยนี่บ่
เออ มันอยู่ใกล้เจ้านี่แล้ว
เนาะ
อืม
แม่บอกมานั่งลิ้นเนาะพวก มาแต่เลี้ยงงัวบ่
<laughs>
โอ้ย
มาดิ้งงัว
แล้วก็นั่งงาบพี่น้อง
ถือว่าแถวนี้มีเจ้าของเบิดเดะนี่เนาะมีเจ้าของซื้อเบิด
ปวดหัวเข่า
มีเบิ
มี
แล้วบ่
ดได้ลูกมีเบิด
ยาดีเอามาให้กินแน่
ยาดีนะบ่
บดงเนี่ย
เป็นประดงแล้วนี่เนาะ
เป็นปะหลงเป็นอันนั้น
บ่จักลูก
ผู้เฒ่ามันก็เป็นใช่แล้วอาการผู้เฒ่า
อืม แต่ว่าคิดว่ามื้อแลงนี่มาเนาะสบายเนาะ
ต้องมามา
แต่กินยา
มันจังหน่อยก็มาแหละ
ต้องมา
มีแต่ว่า
โอ้
อันนี้มันมาแล้วแม่
มีทางเดียวยามเช้า
เลา
สิโทร
เลย
บ่มีบ่อนนอน
กับตะกร้า
โอ้ยแล่นเพียงย่างก็ยัง
เนาะ ต้องมาเ
บ่มีบ่นอนดอกมันต้อง
บ่ได้
พราะว่า
แล้วก็แล่น
มา
เพราะว่าแต่กี้ก็ไปขอนอนนำเขาแล้วเขาบ่อยากให้นอนหั้นนะ
แล้วมี ข่าวเด้ ถ้าว่าเฮาอยู่
เขาไล่หนี ถ้าว่ารองรับเลาว่าให้เลามานอนพี้เลาก็น่าสิมาเดะ
ถ้าเฮาลุกยากแฮงเจ็บ
แต่ย่างก็ยังพอแห้งเลยย่าง
ย่างก็จะบ่รอดเนาะ
มันต้องมาแหละมื้อ
ย่าง
จักปีแล้ว
แลงค่ะ
ที่ออกไปนี่ก็
สิบห้า
ออกไปตามหาบ่าวเทิดเดะเนาะ
ออกไปหาผัว
มีแต่เจ็บแขนเจ็บขาซื่อ
มันสิไปผัวหาผัวเฮา
สิบห้าเจ็บหัวเข่ามีสองเบื้อง
โอ
ต้องใส่ให้
้
เฮาสิไปนำหาบักเทิดนำผัวเฮามามันว่านี่นี่ได้มันเว้าเองมันได้
ดีเนาะ แต่ว่าผู้เฒ่ามันเบิด
สิไปตามไสเด้บัดนี้เนาะ
อืม
กำลัง
มันไปใส่เบ็ดว่ะ
อืม
ฮะ มันยังฮู้ว่าบ่อนนั่นบ่อนนี่ได้
โดย
มันยังฮู้ได้บ่อนผัวมันไป
อยู่กับไผในเฮือน
จักห้วยเพียงห้วยไหลบ่ห้วยเพียง
ลูกเต้า
มันว่า
อืมโดยโดยโดย
ไผก็ขอบไผครัวมันเนาะ
ป่วยไปแล้ว
อ่าพี่น้องเนาะก็ถือว่าเราก็ยัง
มีคนอยู่นำบ่
จำได้ผัวเราก็ไปใส่เบ็ดใส่หยัง
ไปใส่เบ็ด
ถือว่าเจอกันแล้วบ่จักอันนี้
จักแม่ก็บ่ฮู้อยู่ห้วยพี่สังมันเว้าหั่นแม่ก็ลืมเลย
อยู่น้ำอ้อย
ย้านย้านนะนี่มื้อนั้นว่า ทางแม่ย่าว่า
เอ๊ะบ่นี้สบายไปเช้านี่
สิมีคนมาจับว่าซั่น
เจ้าจะได้เพื่อนบ้าน
จั่งฮุบออกมาจากหั้นเนาะเว้าอีหลี
พอแห้งเลยเนาะมันสิมาหลายเนี่ย <laughs> ป่วยมันดีได้จังเอามา
เพิ่นเพิ่นสิปินสิปัวได้เพิ่นก็บ่แม่นสิว่า
<laughs> ป่วยมันดีได้จังเอามา
มันก็ เว้ามันก็เว้าไปแต่มันมันบ่แม่นสิไปฆ่าไปตีไผ
เช้าเนี่ยมันก็มาในนี่และเช้านี่
อืม
แม่นเพราะว่าเราก็บ่ได้ไปทำร้ายไผ
มันบ่ได้ไปฆ่าไปตีไผบ่ได้ทำลายไผเป็นบ้านี่ไผก็เป็นคือกัน
ตู่ขึ้นแล้วก็ชอบ มันยังว่ะ
แม่นแม่นแม่
เออ
ขอเฮ็ดเพศเด้อมันว่ะ
ถ้าว่า ถ้าว่าเราบ่ให้โอกาสเพิ่นบ่ปิ้นบ่ปัวเพิ่นแฮ่งแล้วแหล้วเนาะ
เฮ็ดโลดมึงเฮ็ดทำใดตัวเองสิใส่บาตร
แม่นเลยมันก็ยังบุญแฮงได้ลูกเอ้ยมันยังมีคนอยู่ต่างประเทศประเทศอยากซอยอยากสู้พร้อมกับ
เฮ็ดโลดมึงสิเอางามทำใดตัวเอง
โดย
ชุมเจ้ายังอยากนำคนขัวหามันกลัวเอื้อยน้องไงได้ชุมเจ้ากะ
เขากลัวแล้ว
เออ มันก็ยังบุญมีได้ลูกเอ้ยผู้บางคนเจ้าสิถูกมันได้กว่าดินนอนเพิ่นก็บ่ได้ซอยได้มันขึ้นกับคน
อ๋อ
แม่เว้าก็ขึ้นกับบุญคน
ก็อิ
มันก็เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะเบิ่งพ่อพ่อตายค่ะเอิกค่ะยังก็ไป
โดย
เอาไปพัง
โอ
บุญนั้นนั่นแหละซ้อยสู่ อยู่เทียงอยู่กระดงผู้
พ่อน่ะได
ตูบห่างๆโดย
แม่เด้ซะ
บ้านนาทองเหรอบ่
แม่ก็บ่ได้อยู่
พอตายในบ้านนาทองกับน้องอเบยนะบ่
อ้าว
โดย
โอ
อืม
มันเว้าเนี่ยนั่นใดมีน้องสองคนมีน้องผู้
้
มันไปใช้เลยค่ะ
หนึ่งกับเฮานี่
บ่แต๋ว
ฮะ
มันไปใช้แหละอีสบายเดี๋ยวนี้
ไปนำหาบักเทิด
เจ้าก็ไปบ่ตอนนั้นน่ะ
แม่หันบ่ได้แม่หันไปตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้ปะได้ห่างกัน
ไปไปส่งสการพ่อเราไปถิ่มพ่อเราจักคนน่ะไปหลายคนบ่
บ่แม่ตอนนี้แม่บ่ได้ไปแม่บ่จักฮอดพ่อมันตายแต่ช่วงนั้นแม่ไปแต่ตอนนั้นพ่อแม่มันยัง
โอ้
ก็เฮือนก็อยู่ในโคกลูกเอ้ยแม่เห็น
อาๆๆ
เฮือนกำลังน้อยๆแม่นี่ก็เป็นผู้สาวนาไปอยู่ต่อมาแหละพ่อกับแม่ก็แม่ก็หนี
ทางบ่แอนก็เห็นแล้ว
มาพี่เลยแม่ก็มาพี่แล้วก็ไปหาลูก
อืม
อืมอืมอืม
มาหาลูกแล้วก็ไปเอาลูกกับผัวเลยวันนี้พ่อก็ตายพ่อก็โซ่ได้นั่งสบายโลกมาได้นั่งสบายได้เมียนได้เบิ่งพ่อ
โอ
แล้วจัง้ทิมน้องน้อยๆมันก็ไปเลยไปเปิ่งมันบ่มีผู้จึงและไผสิหาซองอยู่หากิน
บ่มีเสาหลัก
บัดเอื้อยน้องบัด ผู้มีเอื้อยน้องเขาก็มีได้แต่เป็นหยังเขาจังบ่เบิ่งมันย้อนสาเหตุหยังก็บ่ฮู้
อีตุ๊กเขามันสิขายเบิดนี่บ่
ฮะ
อีตุ๊กมันสิขายเบิดนี่
อืม เฮาก็บ่ฮู้ลูกเอ้ย
โอ้
เอื้อยน้องเขาว่ามันผู้ทุกข์ผู้ยากใด น้าบ่าวน้าสาวมัน
อืมอืมอืม
แต่ว่าเหตุผลของเขาต่างหากเนาะก็อย่าเขาเถอะ
ทั้งวายลำถวย อ่า
ก็อย่าอย่าเพิ่นอันนั้นเนาะมาพาดพิงใส่เพิ่นยามเพิ่นบ่นะ
หักกายะว่ากะกะยาเขาดอกเรื่องของเขา
โดย เออ
หากเขาบ่เบิ่งเฮ็ดได้ได้จ้ะ
เจ้าได้คิดว่าบุญตัวนั้นช่วยค้ำช่วยชู
เออคือเนี่ยนั่นแหละ บุญนั้นนั่นแหละมาสอนมาสู่จังหวะทางผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเมืองนาพร้อมกับพวกลูกแต่ว่านำหา
อืม
ผู้บางคนมันขึ้นกับบุญวาสนาเด้อลูก
แม่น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  บางคนก็ทุกข์อยู่บางเทื่อก็
เออ
เพิ่นก็ บางทีเพิ่นก็ช่วยส่ำที่ช่วยได้
เออว่าผู้บางคนปัดหัวปักหัวปั๊มย้อนหยัง
<chuckles>
ย้อนเพิ่นคิดอีต้นแล้วก็บุญอันนั้นแหละมันหักเป็นใส่ดอกลูกเอ้ย
อยู่
โดย
คือซุมเจ้าก็นำหาหั่น
ใช่เนาะ
นำฮอบบ่ได้มื้อนี้ไปฮอด
อืม
บ้านอันบ้านหินน้ำอ้อยเนาะเลาะจนทั่ว
แม่น
แต่ก็กลับมาอีกบ่พ้อ
มันขึ้นกับบุญของคนลูกเอ้ย
แล้วก็สองคนก็ไปตามแถวบ้านท่าสว่างอีก
ห่าน
<chuckles> ทีมงานก็ได้
อยากอยากเฮ็ดภารกิจให้มันแล้วก็คือซื้อดินซื้อดินแล้วก็สิปลุกตูบให้เราอยู่ก่อน
แม่น
แม่นแม่น
ว่าเรื่องน้ำเรื่องทางน้ำทางในก็ ไว้ทางหลังมีแต่ว่าปลุกตูบให้เราแล้วสิปัวเราแผนน่ะ
แม่น คะแนนกินหืดกินยานี่มันต้องเศร้านะอีนี่
แหน่
ต้องเศร้า
อืมเพราะว่าเราเคยเป็นเนาะ
เคยเป็น
โอ้ถ้าได้กินหืดกินยา
เคยเป็นผัดลูกผัวมันปิ่นปัวเนาะ
เจ้าเก้าวาดบ่นครเลือดคือออก
ฮะเก้ามันเป็นตุ่ม มันเป็นตุ่มแล้วก็เก้า
อืม
แนวนั้นดอกลูกเอ้ย
อืม เนาะพี่น้อง
ถือว่านั่นได้นี่เนาะ
แม่นแม่นก็
บัดอัน
ตอนพ่อน้องเอาเบยตายให้กับคนก็บ่ได้
กระเทยเฒ่าหั่นเด้
เขาในเมือง
มีได้
บ่มีคนบ่
กระเทยเฒ่าเขาในเมืองบ่ได้เนี่ย
ประมาณประมาณ
อืม
ประมาณสิบคนนี่แหละ
คนไปส่งอันใด
คนไปส่งนะ
บ่ ลูก
นะ
คือผู้บ่มีเฮือนบ่มีซ่านผู้กระดกทุกข์ยาก บ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีเฮือนบ่มีซ่านอยู่นี่ก็ซอยอยู่บ่
เออ
ก็อันนี้ก็เฮา
แล้วแต่บุญไผบุญมัน
ขั้นตอนแรกๆเฮาสัมภาษณ์เบิ่ง
แล้วแต่บุญไผคือแม่เว้านั่นแหละเด้อ
แล้วแต่บุญไผบุญมันนั่นแหละ
แล้วแต่บุญคนยังว่า
แล้วแต่บุญอันนี้ก็
อืม
อันนี้ก็บ่บ่แม่นเงินเราเด้
อยู่ในนี่ก็มีคือกันผู้บ่
อืม
อยู่ไสน่ะ
มีเฮือนบ่มีซาน
อยู่ไสน่ะ
แต่ก็อยู่ในนี่แหล้วอยู่ในบ้านนี่แหล้ว
หลานนี่แล้ว
โอ
หลานผู้นี้แล้วกระเทย
้ เอา
อ่าๆก็
บัดแล้วจั่ง
อืม
ก็มีแต่ว่าสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง
เบิ่งอีกเนาะ
มาซอยแหน่
โดยโดย
แล้วก็บ่มีเฮือนอยู่คือกันย้ายหันย้ายนี่อยู่
ก็ซอยกันเนาะมันก็ขึ้นกับบุญ
ขึ้นกับบุญ
ขึ้นกับ
คน
วาสนา
บุญวาสนาเด้อ
ขึ้นกับบุญคน ผู้บางคนกับเพิ่นก็ซอยบ่มีก็หาเนาะผากมา
แม่น
แม่นแม่น
บ่บ่ได้หลวงบ่ได้หลายก็เพราะเรามีขี้ดิดหนานะ
ผู้บาง ผู้บางคนก็เจ้าเว้าก็ให้ดอกกันให้เล็กๆน้อยๆเนาะลูกว่าบอกเพิ่นก็
พอได้ตูบได้อยู่อยู่ก็ยาดอก
แม่น
ตอบบุญแทนคุณให้เล็ก
แม่น
นี่
น้อยน้ำใจ
ขี้ดินหันเรามีแล้วขี้ดินหัน
อืมๆ
ถ้าแต่จะได้ตูบ
ทอราทอทอเราอยากได้เฮือน
อะไร
เราว่า
กระต้อมอยู่
คันมีผู้
เออ
โอ
ใจดีหันบอกให้คอยนะกว่า
้ เนาะเออ
อืมๆอ่า
ยาย
บอกอยู่มื้อเช้านี่ก็ว่าว่า
อืม
ก็พุ่นแหละพังเบิ่ง เฮาก็ต้องลองไปสัมภาษณ์
นี่พี่น้องเนาะ
ตัวเจ้าของเพิ่นนำ
ยายเพิ่น เลี้ยงงัว
เออ
อืมว่ามันสิเป็นจั่งใด
ยังไปในเมืองพาเขาไป
<laughs> อันนี้เราบ่
อืม
อยู่น้ำเขา
ฟันธงเด้อว่าสินั้นแล้วแต่บุญวาสนา
โดย
เออ
ว่าสิได้ช่วยบ่
แม่นแม่น
แต่ว่าเราสิเอาภารกิจตัวนี้ก่อนซื้อดินซื้อดอนให้ทางสาวใบเพิ่นกับบ่าวเทิดก่อน ให้เพิ่นมาอยู่นี้
ถ้าว่าเราได้ช่วยเราก็สิยังอยู่นี่หลายเดือนเติบดอกคันว่ายังได้มาเฮ็ดภารกิจแถวนี่
อืม
แม่นเอาเชื่อมาบ่อยอยู่เนาะ
ค่อยค้นค่อยไปแถวนี่แหละ อืม
แต่ว่าหลักๆนี่สิเอาเบ้าเทิดกับนางใบนี่ให้รอดก่อน
แม่นแม่น
เอาให้รอดก่อนเอาภารกิจตัวนี้ให้รอดก่อน
โดย เพิ่นทางผู้เนาะเพิ่นก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็อีตน
บ่ อีนี่มันก็มันอยู่คันมันบ่เป็นหยังค่ะ
เพิ่นยังบ่เป็นหยังดุ
ลุมันบ่แม่
มันมันได
ดุ
โอ
อืม
เอ้อ
นางใบนี่บ่
เออ
ดุ
นายลุมัน
ป้านคันไห้ป้านคันนาไปหาเกี่ยวข้าวไปหาดำนา
ดูเบิดเนาะ
เออ
เออ
ดุ
รับจ้างนะเนาะ
รับจ้างระบายได้
อืม
รับจ้างระบายได้คันมันบ่เฮ็ดน้ำเม็ดนี่ มันเป็นย้อนเม็ดนี่
อืมๆๆ
ก็เป็นก็สิเป็นน้ำพัวนั่นแหละ
อืม
เป็นญ้อนบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วก็เฮ็ดไปทั่วทีป
อืม
บ่
อืม
ทั่วแดนหั้นแหละ
บ่
แม่น
บ่ ถ้ามีคนอยู่คนเช่าก็ไปนั่นมันคันคันมันบ่เฮ็ดน้ำตัวนี้
สิเป็นนำมัน เลาคลอดลูกนำใหม่ก็
อืมมี
นะมันสิอยู่อัน
อาจสิมีส่วน
อืม
นั้น
ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเราเคยเป็นแต่กี้ก็ได้
อืมเคยเป็น
อืม
มีส่วนนะ
มีแต่ว่าสิลองปัวแล้วเบิ่งแล้ว
อืมบัวมันเช่าตัวนี้แหละ
ก็กินกับผู้บางคนกับเขากินก็ยังบ่เป็นนั่นเด้
ถ้าว่าเอ้าสมมุติว่าถ้าว่าเราได้ดินได้รอนปลูกตูบปลูกหยังแล้วกินหืดกินยาปัวสุดความสามารถจนอหลีอหลอแล้วก็ ยังบ่ดีบ่เซาอยู่ก็เบิ่งไปอีกเนาะก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของไผของมันแล้วบัดนี้เนาะ
โดยเอาแต่ แม่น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 ความลูก
ขั้นตอนต่อไปอาจสิถึงเจ้าหน้าที่บำบัดสูตรเข้าศูนย์บำบัดเลยบัดนี้
แม
อืม่แม่น
น
โดยโดย
ถ้าปัวบ่ได้แล้วแม่นสิเอาเข้าศูนย์บำบัดให้แล้ว
แม่น
โดย
ให้เพิ่นปัวให้ให้รัฐให้หลวงเพิ่นปัวให้
โดย
เออแม่น
แม่น
เพราะว่า
หลังจากที่ปัวแล้วออกออกมาบ่เซาก็มีแต่ปล่อยอย่างเดียวบาดนี้เนาะ
ก็แล้วแต่บุญแต่
แม่น
แต๋ว
กรรม
หึ
แต๋วเว้าสมันได้เศร้านี่
เอาให้มันก็พัง
เว้าเว้าซะมันว่าผีบ้า ตบปากได้มันว่าบ่ได้แม่น
อัน
เออ
ผีบ้าได้มันว่า
เฮาบ่ได้แม่นผีบ้าได้
บ้า
แม่นๆ
มันว่าสิแหละ
ผีได้มันว่า
เฮาเป็นบ้าผี
<laughs> เราเป็นบ้าผีมันว่า
มันมันตอบ
รู้จักทุกคำเด้
มันอยากตบปากเพิ่น
บ่ยากกันแหละ
บ่ บ่เว้าให้ บ่เว้าแนวให้เลาเครียดหั้นนะ แบบ
มันก็บ่ได้ให้ดอก
มันบ่ได้ให้มันเฮ็ดเพศเฉยอยู่
เลาเครียดย้านเลาอั่น
อืม
เวลาเรา
อันนั้นอีก
โอเค
ให้ใดตนได้
อีแม่นอีโตน ลางเทื่อเว้าตามใจเลาเลาก็ไห้ได
อืม
ไห้เลาก็ดาย ไห้จักพักแล้วเลาคิดไปแล้วก็เว้าไปบัดนี้หั้นนะ
มันก็เว้าไปเลยก็แม่นเลยอันนี้เฮาบอกทางดีมันก็ซึ้งมันก็ซึ้งมันคือสิเข้าใจอยู่ว่าเฮาบอกมันทางดีนะมันก็
แม่น
บ่
ซึ้ง
เศร้านี่มันบ่มันมันมันบ่คือคนบ้าเศร้านี่
เอาบ่คือแล้วมันเฮ็ดเพศเฮาสิเฮ็ดเพศ
แล้ว หาว่าเรา เราบ่ได้สูบดนแล้วเราใครแน่ได้
อาการกลับมาเนาะ
ถ้าเราบ่ได้สูบดนน่ะ
มันเฮ็ดเพศได้เศร้านี่หอมหุยๆได้
มันคายมันเฮ็ดเพศมันเกี่ยงมันกวาง
แสดงว่าเลาห่างกับตัวนั้นหลายมื้อแล้วเดะเนาะ
เศร้า
ห่างก็จะแม่นอะไรก็ด้นเลยแหละ คันแนมเว้าแล้วก็สิบ่ได้กินนะมันก็บ่ได้มันก็มันก็ยังเว้าว่าอัน วันนี้เด็กน้อยเดือนว่า กินบ่พอบ่ มันช่วยอย่าเว้าว่ะ ช่วยอย่าเว้ากูบ่ได้กินดอก
อืม อ่าเราก็ยังมีสติ
กูบ่ได้กินดอกกูบ่ได้อยาก
อืม
เว้ากับเราหลายระวังบ้ากับเราได้แต่ละคน
ก็ลูกก็เว้าหยอกมัน
แม่นระวังบาปเลาเดะ
เว้าเว้าหยอกมันหั้นแล้ว กูบ่ได้อยากว่ะ
แม่น ก็บ่อยากให้เว้ารุนแรงกับเลาปานใดเนาะ
เขาว่า เขาก็บ่ได้ให้ดอกเขาก็เว้าแล้วเขาก็หัวบะโกะมึงอย่าเว้าสิกูบะโกะ
แบบสภาพจิตใจเลาอั่น อันนั้นหั้นนะ
เขาก็บ่ได้ให้
อ่า
มันก็หยอกเขาคืน
มีแต่ว่าให้แม่กับอันน้องๆเนาะลูกแม่แล้วอดทนเอาก่อน
เออ
เขาบอกว่า
ซุมข้อยก็พาอ่อนนั่นอยู่
เขาบ่ให้
แม่นแม่นแม่น
ให้อดทนแล้วจั่งใดก็เกิดกลับแล้ว
เขาก็บ่ได้ให้ดอกเขาก็ว่าอีต้นมันแต่ว่าเว้าหยอกว่าใหญ่นี่เว้าหยอกอยู่มันก็บ่ได้ถือสาหานับ
เกิดมาเป็นมนุษย์นำกัน
โอ
โอ้ย
อ่า
มั้นคนสบายได้จิ
มันบ่ได้ถือสาหานับมันก็หยอกมันก็หยอกเขาคืน
โอ้ย
เออ
<chuckles>
มันก็หยอกเขาคืน
เออ
มันคนสบายสบาย
แม่ก็บอกเขาอย่าชูเว้าใส่เอื้อย
มีแต่ว่าอดเอาบ่มีหยังแพ้ความดีดอกเนาะ
แม่น บ่มีหยังแพ้ความดี
ความดีอาจสิตอบแทนแม่คืนก็เป็นได้ในอนาคตอะนะ
โดยโดยโดย
ถ้าอันนั้นเนาะ
โดย
แม่น
ว่าผู้ใหญ่
ก็ชุดว่าแม่ทำดีแล้วเมื่อคืนมาแม่ก็บ่ได้ให้
อืม
มีแต่ให้แบบมันเว้าชุมสีชุมหามันเว้าดังเฮ็ด
คืออั่น
แม่นบอกเลาถ้าว่าเลาเว้าแนวมัน
ตึงตังเลยแม่ก็
บ่เหมาะสมอิหยังหรือว่าเว้าไปทั่วทีปก็
อืม
เลาหลายไปหลายก็บอกเลา
เออ เออก็บอกมันนะแม่ก็บอกมันมันก็มันก็พังมันก็พังอยู่ความแม่หัน คันยามหายเลยสบายนอนแม่มึงอย่าเว้าหลาย
ก็นอนเนาะ
มันก็นอนมันก็ซึ้งแล้วมันก็นอนได้
หั้นเดะ หั้นเดะ เลาก็รู้จัก
อืม
อั่น อันนั้นอยู่ ยังฟังอยู่
อืม พัง
อ่า
คนเฮามันลงขนาดนี้มันก็พังเทเล็กน้อยมันพังบัดเดียวมันก็บ่พังเลยลูกเอ้ย
แม่นแม่นแม่น เราต้อง
แล้วคนจิตบ่ใส่ใจบ่เต็มแล้วมันก็
เอาใจใส่แหน่เดะ
มันบ่แตกต่างหยังกับ เว้าขออนุญาตบัดคำเนี่ยก็ประสบการณ์มาหลายอันหลายแนวเนาะมันก็บ่แตกต่างหยังกับว่ากับคนกินยามาเจ้าเว้าหุ่นแฮงสลายมันก็จะฆ่าเจ้าถ้าเจ้าเว้าดีมันก็แบบมันก็คิดอีดูสงสารเฮา
แม่น
อันนี้นี่
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่มันก็บ่แตกต่างกันหยังดอก
แต่ข้านั่นนี่ตอนเราอยู่ดงพุงก็เราบ่เคยตีไผมีแต่คนตีเรา
อืม มีแต่คนตีเราได้
ตีแม่
มีแต่คนตีเราเราบ่เคยเฮ็ดกับไผมี
เมื่อคืนนี่เด้มาในเฮือนแล้วมีนางหนึ่งเลยมานอนในเฮือนคนไทยอันดงพุงหั่นแหละคนไทยบ้าน
นะ
นอนในไส
นอนเฮือนแม่นี่เมื่อคืนนี่มานอนในเฮือน
ผู้สาวบ่
ผู้สาวมานอนในเฮือนแล้วบัดนี้มันแล้วไปส่องเบิ่งเนาะแม่สิเว้าซะ
อา
แม่ก็
ผู้สาวลูกเจ้าบ่
บ่แม่นลูกแม่บ่ได้มาลูกแม่แม่ยิ่งยิ่งผู้เดียวเหตุการณ์อยู่ในเมืองพอ
โอ
เออ้
มาแล้วมันแล้วไปส่องเบิ่งไปส่องเบิ่งแล้วเพิ่นเลยเห็นโทรศัพท์ในนี่แล้วก็มันแล้วว่าเว้าขออนุญาตว่าคำเพิ่นว่าผู้บ่าวข่อยกูได้อันนี้ผู้บ่าวข่อยได้เฮ้ยเพิ่นว่าอันว่ากับหมู่เพิ่นนะมันละพวกกูนี่มันละบอกคนในนั้นเนาะ
โดย
แม่ก็เอิ้นสบายสบายอย่าไปส่องเบิ่งเขาเขานั่งตะหลังมาอยู่พี่มาขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่มานั่งอยู่พี่สบายแม่ก็ย่างไปแม่ก็โยมมันออกมาแต่มันเลยลงไปอีกแม่ไปนอนเลยแม่ลงไป
โดย
แม่ก็บ่ได้นอนได้ลูกเอ้ยคืนนี่
<chuckles>
แบบวักหักษามันหั่นนะ
โอ
แม่ก็บ่ได้นอนให้แม่บาปแม่
้ โอ้ยไผสิให้บาป <chuckles> แฮ่งได้บุญแล้วช่วยคน
จนดึกจนดื่นเออ แล้วก็ บัดนี้อันเพิ่นลงมันเลยลงไปลงไปเลยไปไปดึงเอาสอยมาขาดได้อีเอนาไปตีมันหั่นนะเพิ่น
ไป ตีไผ
ตีอีสบาย
อ้าว ตีเลาเฮ็ดหยังหั้นน่ะ
ตีก็บ่พอเจ็บพอปวดดอกแบบแบบยุแบบว่าอยากสัตว์มันหั่นนะ
โอ
บัดนี้แม่ก็นอ้ นพังดักอยู่มันเลยแม่ลุกไปแม่ลุกไปแม่แล้วเว้ามึงก็เว้าขออนุญาตบัดคำแม่ก็ความหยาบคายแม่ก็หึนแฮงหั่นนะ
โดย
แม่ก็บ่อยากให้ตี
แม่น ๆ ๆ
มึงอย่าเฮ็ดเด้อมึงมาในเฮือนกูได้บ่แม่นมันอีสบายให้ไปเฮือนมึงได้
แม่น
มึงไปตีเขาแน่ว่าถอยว่าความมึงสิแพ้บ่ผีบ้ามึงเป็นคนดีมึงก็เป็นบ้าเป็นบ้าคือมัน
แม่น ๆ ๆ ผู้ใดสิตี
แม่อยากเออ
อืม
ชูจะเฮียนเหตุได้แบบนี้แม่ว่านี่นี่แหละคะแนนชูยังเหตุอีกเถนานี่กูเอาเรื่องแล้วกูไหมได้
อืม อืม
คนมันตกอยู่ในเฮือนกู
พี่น้องบ่ที่ว่ามานอนนำน่ะ
บ่แม่นพี่น้องหมู่ของลูก
หมู่ของลูก
หมู่ของลูกหัก
โอ
หมู่ของลูก้หัก
ก็เลยมานอนอาศัยนอนนำ
เออมานอนหันนะเฮือนแหละ
บ่ถึกจะไปตีหั่นนั่นเนาะ
อ่า
โอ้
คะแนนก็กูเอาเรื่องกูไปแจ้งนี่เศร้าสามสิบล้านนี่บ่ได้อยู่ได้แม่อยากหายเมื่อคืนนี้มาเมื่อเช้านี่แม่ก็ยังเว้าอีก
อืมอ่ะโอเคแม่เอ้ย
อืม
อันผู้หญิงผู้อันมื้อเช้านี้บ่
บ่ผู้หนึ่งผู้ตุ้ยตุ้ย
เพิ่นไปแล้วเนาะ
อ๋อ
คะแนนว่าตีกันได้มันบ่ได้แพ้อีสบายดอกอีสบายมันความแหง
แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่น แต่ แต่เรายังบ่แพ้เลาหรอก
เออ
ส่ำอันนั้น ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็
มันเป็นแม่ยิงอยู่มันทางแห้งเด้อลูกคนเคยเฮ็ดเวียก
เบิ่งกะโตเลานี่ได
เออสิแพ้ว่ามันฮือเสือมันเฮ็ดบอกคนนี้
เออ
มันตีกล้ามไปเบิ่งได้นี่
เอาโอเคแม่เนาะ
โดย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 
จังใดก็อยู่ดีมีแฮง
โดยๆๆ
โดยโดย
มีแต่ว่าแล้วจังสิติดต่อกันอีกทีมีแต่ว่า
โดย
แม่น
อันนั้นฝากผังน้ำแม่ล่ะ เอฟ ซี หลายๆคนผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ฝากผังน้ำแม่ได้เนาะ
โดยโดย
ฝากฝังนำ
โดย
เพิ่
เจ้าหั้นแหละ
โดยโดย
นชื่นชมแม่เป็นคนดี
เออแม่ก็สิเบิ่งหมดความสามารถลูกเอ้ยเออ
นะ โดยอ่ะโอเคขอบใจหลายๆบาดนี้เนาะ
แล้วก็กับอัน
คันแน่มีผัวมันมาอยู่นำ
กลับก่อน
เวลา
แห่งสิ
เวลาเว้าเลาหั้นนะแม่
ดีใจแม่ค่ะ
ก็บ่อยากให้เว้าเลาว่าเป็นคนบ้าปานใด
โดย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 
บ่อยากให้เว้าเลาหั้นนะย้านเลาเสียใจหั้นนะ
โดยมันบ่หายได้คะแนนแม่ว่าเอาบ่หายอือ
โย
เฮ้อ
แบบว่า เออ เจ้าบ่ได้บ้า เจ้า อั่น เป็นคนอั่นดีอยู่ เว้าแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
เออ หัวแล้วคะแนนมาข่อยเว้าหามันก็หัวเลยคนลูกเต้าในเฮือนเว้าหยอกมันก็หัว
อืม
หัวอัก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 เลยหัว
<chuckles>
เขาก็บอกเห็นมันบอกเห็นย้อนยังย้อนอยากให้มันย่าน
โอ้
อืมลูกมันบอกเห็นนำได้ย้อนอยากให้มันย่านมันเห็นยังทำยังสมมติเขาบอกไปมันก็มีสิมีความย่านเนาะเขาบอกแอ่นำถ้าเขาบอกแอ่นำมันเลยมันก็สิเป็นแบบเฉลยไปเลย
โอ
มันก็สิ้บ่เจียมหั่นนะ
โดย เอ้า มีแต่ว่าฝากฝังนำแม่หั้นแหละเด้อแม่เด้อ
โดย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 
จั่งใดก็ได้ เบิ่งช่วยกันเนาะ เฮ็ดแนวใดซะ
โดยโดย แม่ก็สิเบิ่งหมดความสามารถลูกเอ้ย
ในเมื่อเป็นแบบนี้ไผก็สงสารเด้
อีต้นย้อนความอีต้นสงสารนี่แหล้วคือใช้ลูกเพิ่นลูกโต
อีตนอีตนสงสาร ไผบ่มีไผอยากให้เป็นดอกเกิดแบบนี้นะ
คือไปหมด โดยโดยโดย
เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละที่ดินที่ดอนตอนหญ้าก็ได้ ถือว่ากว้างใหญ่ยาวอยู่ดินก็ได้ พี่ละพี่สิบปลายเมตรทางนี้นะ ความยาวก็ประมาณสามสิบพู้นแหละ เกินคาดเลยละว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเอ้ยพี่ พี่ลักอยู่พี่พี่น้องเอ้ย โอ้หัวพู้นละทางนั้นก็โอ้สวนไม้ภาคไม้กกไม้ดอนนี่ไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ากว้าง ถ้าว่านั่นนี่โอ้แต่แต่แบ่งก็ยังได้นะพี่น้องเอ้ย ครึ่งหนึ่งก็อยู่ได้แล้วนะ ส่ำใดส่ำหนึ่งอะ แต่ว่าเพิ่นน่าจะขายเบิดบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ถ้าว่าเพิ่นแบ่งขายส่ำใดส่ำหนึ่งก็ยังได้อันนี้นะ แต่เพิ่นบ่จะขายเบิด เราก็สิทั้งหมดนี่เพิ่นว่าซาวล้านพี่น้องเนาะ เอาเท่าทุนว่าซั่น แต่กี้เพิ่นซื้อไว้หาสิซื้อหม้องหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ยินเพิ่นเว้าว่าซั่นพี่น้องกันเองเนาะ เดี๋ยวสิปรึกษาเบิ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอีกว่ามันอันนี้ก็บ่ซื้อก็ซื้ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อให้เราอยู่ตอนนี้ก็ตามหาสาวใบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องจั่งใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ